สวัสดีครับ สองเราสตอรี่ขอเสนอวุ้นหยกสาคูกะทิสด ส่วนผสมชุดแรกประกอบไปด้วยน้ำเปล่าน้ำคั้นใบเตยผงวุ้นและน้ำตาลทราย ชุดที่สองน้ำเปล่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร สาคู หนึ่งร้อย กรัม และชุดที่สามครับกะทิน้ำมะพร้าวน้ำตาลทรายใบเตย เกลือและเนื้อมะพร้าวอ่อน น้ำเปล่า สี่ร้อย มิลลิลิตร เติมผงวุ้นลงไป สาม ช้อนชาครับ คนให้เข้ากันและแช่ทิ้งไว้ สิบห้า นาที ตั้งน้ำเปล่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร เดือดแล้วใส่สาคูลงไป หนึ่งร้อย กรัมครับ ต้องคนไปเรื่อยๆตลอดเวลานะครับ ต้มไปจนสุกประมาณนี้ก็ปิดเตาและปิดฝาทิ้งไว้ สิบห้า นาทีครับ ครบเวลานำไปล้างในน้ำเย็นจัด ตักพักรอไว้ครับ หม้อที่แช่ผงวุ้นไว้นำมาตั้งไฟ คนให้ผงวุ้นละลาย ไม่มีผงวุ้นติดหลังทัพพีแล้วก็เติมน้ำตาลทรายลงไป ห้าสิบ กรัมครับ พอน้ำตาลละลายดีแล้วก็ปิดไฟ เติมน้ำใบเตยคั้น หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิลิตร ค่อยๆเทแล้วก็คนไปพร้อมกันนะครับ จากนั้นนำไปเทใส่ในพิมพ์ รอจนวุ้นเซ็ตตัวก็นำมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆตามชอบครับ กะทิ สี่ร้อย มิลลิลิตร น้ำมะพร้าว สองร้อย มิลลิลิตร ยังไม่ต้องเปิดเตานะครับ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เกลือ หนึ่งช้อนชา ใบเตย สองใบ เคี่ยวด้วยไฟอ่อน พอเริ่มเดือดขอบหม้อก็เติมเนื้อมะพร้าวอ่อนครับ ใส่สาคูครับ ใส่วุ้นหยก จนเดือดขอบหม้ออีกครั้งก็ปิดเตาพร้อมเสิร์ฟครับ วุ้นหยกสาคูกะทิสดสวยงามน่ารับประทาน หอมใบเตยและเนื้อมะพร้าวอ่อนอร่อยมากครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ